สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดจะนำเหตุการณ์มาบอกอย่างหนึ่งนะครับ คือนะครับ เตาเผาถ่านไร้ควันของเฮานะครับ ขี่ตัวเฮาเองนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ หลังจากที่ว่าไหม้คายแก๊สไปแล้วนะครับ แล้วที่นี่แก๊สกับ คายไประยะหนึ่งครับ เป็นชั่วโมงนี่แหละครับก็อ่อนตัวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะครับ บางคนจะเข้าใจว่าไหม้ในเตาหมดนะครับบ่แม่นนะครับ นะครับ มันเป็นการอ่อนตัวของแก๊สซื่อๆนะครับ นะครับ อันนี้ขี้ตั๋วเฮานะครับ ขี้ตั๋วเฮาคิดว่าไหม้ มันเบิดเฮาก็ไล่แก๊สนะครับ ไล่ไปที่นี่เกิดมัน วูบลงเฮาก็หยุดจังซี่นะครับบ่แม่นนะครับ อันนี้แอดเฮ็ดแบบนี้มาโดนแล้วนะครับนี่อีกจักหน่อยก็อ่อนลงอ่อนลงนะครับ แล้วก็ไปกระตุ้นขึ้นนะครับ บ่แม่นนะครับ มันเป็นกระบวนการบางเทื่อนะครับ เป็นกระบวนการ การเผาไหม้ในเตานะครับไหม้มันแตกต่างกันนะครับ บางที่ผสมผสานกันนะครับ ส่วนมากนะครับ จะบ่เกิดบ่อยนะครับ จะเกิดขึ้นโดนๆเกิดนะครับแอดสังเกตเบิ่งเนี่ยเพิ่งมาเจอเตานี่ครับ ก็เลยมาอัปโหลดให้เบิ่งแล้วก็มาคุยให้ฟังนะครับ ว่าสาเหตุที่ว่า เตามันตั๋วเฮาตั๋วแบบใดนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แอด หย่อนฟืนลงนะครับ มันก็มาแห้งนะครับ มาแห้งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่พอบ่ได้หย่อนมันก็เบาลงเบาลงนะครับ แต่ว่าบ่เบิดนะครับ ฟืนยังหลายคือเก่าเพราะว่าเฮาสันนิษฐานได้ว่าไหม้ในเตาเฮาน่ะ คายแก๊สต้องเป็นสองชั่วโมงนะครับอย่างสี่หรือสามชั่วโมงนะครับ เป็นไปบ่ได้ที่ว่าจะเป็นชั่วโมงเดียวนะครับ เพราะว่าเฮาเผามาเฮารู้นะครับ แอดก็เลยมาเตือนนะครับว่ามือใหม่นะครับ อาจจะโดนหลอกได้นะครับสำหรับเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ นะครับ เห็นบ่เริ่มเบาลงเบาลงนะครับ เดี๋ยวแอดจะเอาไม้ ไปเพิ่มอีกนะครับ แบบนี้มันบ่แม่นเป็นการไล่แก๊สนะครับ เพราะว่าแอดเฮ็ดมา เข้าสู่ชั่วโมงที่สองแล้วนะครับ เฮ็ดอยู่จั่งซี้ตลอดนะครับ เรา ไหม้กับไหม้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ ลองไป นั่นเบิ่งนะครับ อย่าไปเชื่อนะครับ บางที่การเผาแต่ละครั้งอาจจะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองได้นะครับ เฮาอย่าไปมั่นใจว่าไหม้คือไหม้เบิดแท้จั่งซี้นะครับ เฮาพยายาม กระตุ้นไฟใต้เตาแล้วก็ กระตุ้นท่อแกนกลางไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็ติดต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ แอดต้องรอเลี้ยงไปตลอดตลอดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเขา ติดตัวเองนี่จะบ่ได้มีการหล่อเลี้ยงนะครับ แตกต่างกันกับไม้คายแก๊ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เขาหลอกเฮานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเตือนกันไว้นะครับ ว่า บางที่ เตา เผาถ่านไร้ควันของเฮานี่ก็หลอกเฮาเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ